วันนี้ระดับหนึ่ง หนึ่งสองสาม ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีใครดึง bye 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 ไปก่อนนะพี่
บ๊ายบาย
โอ้โห ไม่มีใครดึงเว้ย รูไหนรูไหนรูไหน ไปเป็นสากล
เห็นตัวกับหลังแล้วโยกมาข้างหน้าพร้อมๆกัน
อะไรนะคะ กับหลังมาโยก
อ้าวแค่หน่อย เอ๊
สีเกต
อำเภอกันทรารม
ติดกันครับ
กันทรา
อยู่ศรีรัตน์
วอเนี่ย
ก่อนศรีรัตน์ขึ้นกับกันทร
เจ๊ ไม่หงาไหม ใช่แล้ว สนุกไหมคะนางเงือก
เอาโชว์ท่าหน่อยโชว์ท่า
อะไรดีอะ
เออเออจะพยูนเกยตื้น
ลงแข่งท่าอะไร
อ่า ไหน
ลูกหมาตกน้ำ
อันนี้ลูกหมาตกน้ำ ไม่ใช่ลูกหมาตกน้ำต้องคว่ำ
เออลงมาอยู่สามคน สามสาวสามจะไม่หมด มันต้นไผ่ หันหน้ามา ซูมอยู่ไหนวะ ซูมอยู่นี่
อ้าวเอ๊ อู้ หัวใจมากันคนละที คนละที เออ
หนึ่งสองมือไม่หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ช่วยพายสิคะช่วยพาย
ขวาพายแรงขวา อะไรไม่รู้
แล้วแต่ดวงข้างหน้าเลย
เอ้าเอ้า
ไปไหนอ่ะ
เอาไหนอ่ะ ซ้ายแรงซ้ายพาย
ไม่ได้สั่งสักอันเลย
เต็มที่ไปแล้ว
ซ้ายทวนขวาพายไม่ได้สั่งสักอันเลย ถึงสั่งก็ไม่รู้เรื่อง ไปเอ้ยเอ้ยอย่างเดียว
โยมโยม
ไปดูนู้นเหรอไปดูนู้นเหรอ
โอ้ย
ตอนนี้ดูดีสุดเลยนะ
โอ้ยขวาขวา
โอ้ยน้ำจังเลยน้ำกระจาย
สงสัยตรงนี้แหละที่ว่ามุดเรือได้ มุดเรือเอาเอาแบบจมไปทั้งลำแล้วขึ้นมาใหม่ไงอ๋อ
ด้านซ้ายพายช่วยนะครับด้านซ้ายช่วยนะครับ
ซ้ายช่วยหน่อยซ้าย
หมอบหมอบ
โอ้